พามาดูเสี่ยจู remap เครื่อง AO9 ครับ344แรงม้าบ้านเรา
ตามเสียน
A094 ครับ จากรถที่ ตัดรอบอยู่ที่ประมาณ 2,000 ครับตอนนี้ยืดรอบแล้วครับ มอด คือจวดแล้วเดี๋ยวเอากระจกขึ้นซะกัน
ว่า
อ๋อมันคือจวดแล้วเดี๋ยวเลื่อนเท่านี้เลยนี่
80
ไม่ คัน80นี่100กว่าเลยดินี่
แมนอยู่
เนี่ยเพิ่งจะขึ้นเกียร์7เองไหม อ๋อมันคือเรียนเป็นตะยานเหรอวะ
โอ้ มันจับที่ตรงมัน
เรียนเป็นตะยานครับรู้เขาเนี่ย
เรื่องอะไรแท้วะ
ตอนนี้กำลัง ก็คือตัดระบบ EGR ออกตัดระบบถ้อยเสียแคปถ้อยเสียออก ครับเพราะว่าบ้านเราไม่ได้ใช้ถึงจะเป็น
ร้อยว่ะ80นี่ร้อยกว่าอยู่
ลอยกลัวยังมา ข่อยขี่รถน้ำกล130รถตู้น้ำกล130ไหมเขาบอกตีเรียนมากไหม มันวิ่งดีจริงๆครับเครื่องตัวนี้ AO9 ครับหรือศัพท์ทางการก็ A09 344แรงม้าครับตัวนี้ เหยียบดีบ่มีลานบ่
เวลาแล้ววะโอ้แล้วทำนี่ไอ้แลนท่าน120แล้ว
โอ้ ลอยเอ๊ะ แม่ง
120ขึ้น90
หน้าไม่อยู่90
โอ้120
เรียนดีครับ ใครที่มีรถเครื่อง344เก่าญี่ปุ่นอยากจะเอามาแก้ระบบ คันเร่งหน่วง นะครับเครื่องเร่งควันขาวก็เอามาแก้ได้คันนี้เป็นครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดระบบมาจากญี่ปุ่น เอามาแก้ก็119 120 120 123 125 130ถึงมั้ง คัน 130เนี่ยรถหน่อยมัน
น่าจะถึงเนี่ย
รถ130รถหน่อยกับ130นะบอยมัน GPS เนาะ แม่ง130โอ้ปวดแล้วเอาละ
เออนี่ มาแล้ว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 
โอ้ เรียนดีครับวะ
มันก็ยากด้วยกัน
เพิ่งไทยมันก็เรียนดีครับวะ
โอ้สุดยอดเลย
ไม่ผิดหวังจริงครับรถคันนี้
ทันใจเลยทำเวลาได้เลย
มันเหมาะจริงๆนะ ที่จะเอาไปทำรถล่องเนาะแม่นวะรถไอ้ เฮ็ดรถสไลด์คืออีจังแม่นวะเครื่องตัวนี้ไหม
ทำเลยแล้ว
มีแต่หลายคนเอาไปทำเป็นรถสไลด์ไอ้เครื่อง E13 นะเนี่ยมองข้ามเครื่องตัวนี้ไปนะ ที่จริงตัวนี้นะจวด เฮ็ดไอ้นี่ไหมเฮ็ดไอ้เทรลเลอร์รถเกี่ยวนอนเรียนสายไกลนั่นวะรับจ้างไหม ลากลูกได้สบายป่ะนี่ ได้อยู่แต่ว่าหังเรียนบ่หันขนาดนี้เนาะ
อืม
คันลากพ่วงเรียนหันขนาดนี้ลูกพ่วงบ่ไปน้ำดอกนี่
มันจะลุดดิ
<laughs>
<laughs> มาเตมาเตตัวหลากเหรอรัวรัวบ่มา
มาตั้งแต่วงเดือน
เออ
ข้างหลังรุดไปแล้วไป พ้นบ่ล่ะ
หมดแล้ว
ล้อใหญ่วงเลี้ยวจะแคบหน่อยครับ สูสีปะไปพ้นอยู่ นี่แหละเป็นยัง16ล้อคือบ่พันเจ้าหูบ่ปะนี่
เปลี่ยน
มันเลี้ยวกลับรถจังสิบ่พันแม่นเขากรมทางหลวงเขาก็เรียกบ่ให้ผ่านดิ
เรื่องอย่างเออ อืม
มันเทสเลี้ยวไม่ผ่านน่ะ16ล้อ ทะเบียนมันก็เลยกลายเป็นเฉพาะกิจไปเลย ทีนี้คำว่าเฉพาะกิจเนี่ยเราวิ่งจากบ้านเนี่ยไปถึงกรุงเทพ
ขออนุญาต
เราวิ่งผ่านตาช่างกี่ที่เนี่ยต้องขออนุญาตหมดเลยผ่านสะพานผ่านอะไรเหยียบอะไรบ้างเขาให้ถ่ายรูปจอดถ่ายรูปจอด เนี่ยมันเลยกลายเป็นรถ ที่มีปัญหาเลย16ล้อนะเฉพาะกิจต้องมีรถวิ่งนำหน้าอีก อันนี้ได้ยินที่เขาพูดมานะครับ ผมที่แรกผมจะทำ16ล้อผมไม่เอาเลย วิ่งดีเหรอวะ
ขับสบายเลย
อาการข่อยขับมาเนี่ยมันหน่วง
เนี่ย
มันเหนืดขึ้นเกียร์7แล้วเลียนบ่ไป
อ๋อ อันนี้เกียร์เจ็ดเลย
แต่ว่ามันเลียนเขาบ่เอาหลอกต่ำมาครับเลย
เรียนตั้งแล้ว
ขนาดนี้ก็800แล้วเด้เนี่ย
อันนี้เกียร์เจ็ดนี่เหยียบเลย
เกียร์7เนี่ยต้องเข้าประมาณ100 101ไปแล้วไว้จังค่อยสิเข้าพอดีว่ะ
อ๋อ
ขันมาเข้าอยู่ประมาณ80 90เนี่ยมันสิเป็นอื้อแม่งสิไหม
อืม อันนี้เกียร์เจ็ดเลยไปเลย
รถหนักนี่ขี่บ่ฮอดเกียร์7ดอกเสียข่อยรถ <laughs> ขี่6เกียร์ แนะนำเลยถ้าเกิดลูกค้าจะเอาไปทำเป็นรถสไลด์เนี่ยเป็นรถแห่ ตรงนี้ ต้องใช้เกียร์ slow มันบ่เสียโจ
อืม
เวลาแห่มันยังบ่ปวดขาบ่ ใส่เกียร์ slow เลย slow ของไอ้นี่ก็ได้นี่ของไอ้อะไรนะ F18 หามาใส่รถส่วนมากเขาจะใส่เกียร์ slow ถ้าไม่เป็นเกียร์ออโต้ไม่เป็นเกียร์ smooth ก็เป็นเกียร์ slow ครับ เวลาขึ้นที่เนินเนี่ย เนินเนินชันๆเราก็ปล่อยมันไหลไปตามของมันเลย
สมมติรถแห่ไม่ได้จอดเล่นตัวบ่ได้แห่ขี่แห่ยัง
เฮ้ยเจ้าหูจักบ่ว่าเวลาเฮีย3 ชั่วโมงคนขับปวดขาบ่ครับดิ คนมันบ่ได้ย่างเร็วดิคนเมา อยู่เฟียหน้ารถจะเหลี่ยมหมดเว้ยมัน เสียนี่ถูหน้ารถนี่เหลี่ยมม่องๆพุ่นแล้ว นี่บอกของตาเนี่ยก็
เลี่ยงแบบ
ตาเลี้ยงที่ว่าเทเลอร์ ตาบุญเลี้ยง ผมว่าจะมารีวิวอูตาฉลามอยู่คำล่ะไม่ได้รีวิวหรอก
จะไปรีวิวไป
ไม่ได้มาโดนเทรถเทเลอร์เย็ด700เจ้าอยู่ใส่เบิด
ไปแล้ว
ขายไปแล้ว
เออ
เนี่ยผมเล็งเอาไว้ เคยเล็งเอาไว้ในเฟซนี่เสียตาฉลามกับตาไก่เบิดไป
เลย
<laughs> แล้วนี่สั่งไว้อยู่คันหนึ่ง ปีนี้ต้องทำใจครับ อู่รถ ปกติทำรถออกมาไว้หลายๆคันเนี่ยถ้าเป็นช่วงเนี้ยไม่เหลือแล้วครับหมดแล้ว ปีนี้เงียบ กว่าที่ประวัติการที่เคยมีมานะเงียบมากปีนี้ คนแลนหาซื้อรถมือสองมาเดี๋ยวนี้ พวกราคา500,000บ่ขามหกเห็นไหม เนี่ยราคาเนี่ยขายดีมากเลย5ไม่เกิน6เนี่ย แต่จะไปหาที่ไหนล่ะเพราะว่ารถเพิ่งออกมาปีกว่ากับพากันประกาศขายบ่ล่ะ
เออ
ซื้อมาปีกว่า2 ปีช่วงโควิดอ่ะประกาศขายมันมีไหมใครซื้อมาล้านหนึ่งมาขาย500,000ถ้าเกิดขาย550,000เนี่ยพ่อค้าไปต่อไม่ได้ ต้องขายประมาณ500,000อย่าให้เกินนี้ ถ้าสมมติว่าไม่ขายก็ไปเฮ็ดงานมาใส่หนี้งวดรถแล้วแม่นบ่
อืม
ไปเฮ็ดงานโรงงาน มาใส่หนี้รถเดือนละ16,000 16,000อยู่หั่นแหละ รถก็ไม่ได้วิ่ง คนก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพพุ่นอยู่ชลบุรีพุ่นส่งเงินมาใช้หนี้ ไฟแนนซ์
วิ่งต้องขยันหางานแต่มีงวด ต้องวิ่ง
อยากได้รถถูกๆก็มาอู่จูเนียร์ครับ
แน่นอน
วันนี้ลูกค้ามาจากหนองคาย อยากได้หัวอยากได้เครื่องอยากได้คัสซีตัวไหนซีเอาปัน
เสียบันก๋วยเตี๋ยว
เครื่องอยู่คันนี้ อยากได้คัสซีตัวนี้อยากได้หัวตัวนี้แล้วนี่เสียจูเตรียมรถสลับ3อันผลเจ้าสลับให้เขา
เออ
ตามใจลูกค้าดีมากเลย
ตามใจลูกค้าช่วงนี้ครับ
มาแบบนี้หลายๆขั้นกับว่าไหวดิ
ตัวไว้แล้วเรียนในของห้างไว้แล้ว
<laughs> เหลือกองเอาเนาะไอ้เงี้ยไป มันอยู่ที่มันยกไปรถขายแล้วบัดนี้รถบ่ทันขายบ่มันยกใส่ขึ้นเนี่ยบัดนี้
แม่นของไอ้เล่จอถอดอะไรขายเบิดแล้ว ลูกค้ามาพ่อขอซื้ออะไรถอดขายเบิดเออ
เรียบร้อยเลยกลาย
อยากจะได้กำไรขาดทุน
ได้ไปซื้อหัวใหม่มาใส่ขึ้นบัดนี้ โอ้ เรียบร้อยเลยครับ อันนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วผมก็จะ เดินทางกลับบ้านละเสร็จสิ้นภารกิจมาทำประมาณ3 ชั่วโมง ที่จริงถ้าตั้งใจทำก็บ่เกิน3 ชั่วโมงดอก คนหนึ่งมากินตะเบียกับตาฉลามกับตาไก่อยู่หั่น
ไม่เกิน20 นาที
ถ้า E13 นี่หมูเลย เจ้า remap เจ้าบาทก็ E13 มัน
5,000
5,000 บาทครับ remap เอาเจ้าไปจังไหนนี่ โอ้ข่อยหู้สูตรแล้วบัดนี้ข่อยสิไปจังซี่คือกันล่ะวะ ข่อยไปกลับไกลโพดข่อยเป็นสูตรนี่ล่ะบัดนี้ ใครมีรถจอดไฟแดงเฮ็ดบ่ได้เด้อ วันนี้ตาไก่โชคดีหน่อยครับอูปัญญาฟาดสองคันเลยมื้อนี้
เดี๋ยวสองเลยที่ว่า มันสมือตะไก
เพิ่นมีสองอูเนาะหลุดออกนี่ก็ไปพ้อเพิ่นอยู่พุ่นนึกเอาไหมโทรบอกเมียไว้เฒ่าเอาราคานี้เขาเด้อเฒ่าอันวะ <laughs> โอ้โหเจ้าสิบ่ประกอบอิหยังขึ้นเนี่ยข่อยเลยติ ถอยถอยถอย เดี๋ยวให้ลูกน้องเจ้าไปเปลี่ยนกระจกบานกลมให้
มีแต่บ้านหน่อยดิบ้านเย็นไม่มีดิ
เอามันถือมาแม่นติว่าหั่น
ตัวหน่อยดิ
น้อยติ
อืม
เอา
มันหน่อย
คือบ่สั่งว่ามันบ่ค่อยได้ขายเนาะ
เมียนเอาหน่อยใส่กันเลยตัวอีกแกง
เดี๋ยวแถมเขาเจ้าไปครับ โอเคครับ